สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อครับผมนะครับพี่น้องสบายดีพี่น้องบองปลายเนาะวันนี้เนาะก็คือวันนี้บ่าเอิกเนาะครับพี่น้องจะผ้ามาบูมาบูบนหน้านะครับพี่น้องเนาะมามาเบิ้งพี่น้องเนาะเครื่องลบเครื่องลบของทหารไทยพี่น้องเนาะว่าจะยิงใหญ่รังการทำไรเนาะครับพี่น้องเชื่อว่ามบูนี่บ่ทสสนเคยเห็นยึกเถื่อเป็นบอบมาสสน่าเคยเห็นจึกเถื่อนเนาะว่าจะตื่นเต้นทำไรพี่น้องเนาะว่าจะรังการทำไรก็ดื่นไปหับ ขอไปหาไปส้มเบอร์กับฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแต่ก็ฝากกดติดตามซ่องมั่วบุหน้านในเด้อพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจเป่นแน่เนาะเพราะว่าเพื่นกระด้างยึดยูทูปเหมือนเราพี่น้องเนาะเอฟซีกับซิวเพื่อนในคุณหนาเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อนกับกำลังลงคลิปเนาะตอนนี้ก็มียอดดูเดลยพี่น้องเนาะสองเพื่อนประมาณสี่พันยอดดูเดลยพี่น้องเนาะ เพราะว่ากำลังลงคลิปไปเมึงบ้าหนี่นะพี่น้องเนาะเพิ่งเดิมต้นเนี่ยเพื่อนก็มีความตั้งใจอะไรพี่น้อง,นะองเนาะเออเขียนเพื่อนมาหาก็ก็ได้ว่าอยากพา,าเพื่อนมาเฮ็ดคลิปนะไรพี่น้องเนะาะเพราะว่าเพื่อนมักในทางนี้แม่นว่าแม่นแม่มักมากพี่น้องเนาะต้องคนมักอีที่ตั้งเหตุไรแม่นแม่ตึ้งสีดำไรแต่คนมักเฉยถว่าดีเข้ามาหน่อยโบสูเต็มที่เพื่อนจ๋าขอบผมเนาะโบเซาว่าคนมันย่าๆนี่ มือนึงก็ต้องหลได้แม่ผมพยายามอยู่ในความสุริยุธน์ด้วยกันแม่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็พาไปใส่เบียดเถอนเนาะแม่เดี๋โอเคครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะเป็นจะไรเนาะก็คือเครื่องบินหลบของไทยนะพี่น้องเนาะซึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้ปอนุพี่น้องเนาะเพื่อด้ทรงมาหายวะมาเอื้อกล้องลองมาเบิ้งเบื้องผ้าหบูเบิ้งเบิ้งว่าจะเป็นจะไรพี่น้องเนาะอลังการขนาดแม่กนอื่นก็ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะที่ปอนุทรงมาหายเบิงกันด้ นและถือได้ว่าเป็นกองทัพอากาศที่ก่อตั้งเป็นลำดับแรกๆของเอเชียโดยมีวิทกรรมครั้งสำคัญเกิดขึ้นมากมายในช่วงกรณีพิพาทไทยอินโดจีนเดี๋ยวเบิงเลแล้วพี่น้องเนาะว่าเออจะมาถามพวกผู้ซื้อตรงไหนเนาะว่ามู้ซื้อจะได้นะครับอากาศประจำการ46,000นายและมีอากาศยานประจำการ501ลำพร้อมใช้งานปฏิบัติการ3 5 1 จำนวนเครื่องบินถูกจัดให้อยู่อันดับที่24ของโลกซึ่งเครื่องบินนั้นเป็นเครื่องบินที่สามารถขับไล่ต่อสู้เจ้ว่ามันไปนี่ใบว่ะครับว่าไปโน้ยชนได้ไว้กูเสียงและคุ้มกันเขตแดงของซาเจ้าหน้าทีนเสียงนี่ไปเราจะพาไปถึกองทัอาไทแบบคิ้วิ่งเลยวะเครื่องบินนพประจํการกองทัพไปดูกันว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง ที่ประเทศเขาพัฒนาเมึงเถื่อนใช่ป่ะแม่เดื่อนปุ๊บอันดับ๕ที่๕ศูนย์โกลเด้นอีเกิลสัญชาติเกาหลีใต้โกลเด้นอีเกิลไปเนาะโกนี่แปลมาไปเนาะภาษาอังกฤษเดินโกลโกลไปไปไว้ไวแล้เครื่องบินประหัตของเกาหลีใต้ ออกแบบที่มีความคล้ายคลึงกับเครื่องบิน F-16 พัฒนาและผลิตโดยบริษัทอุตสาหกรรมอากาศยานเกาหลี KAI ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาโดยการอ้างอิงราคาซื้อขายของกองทัพไทยเมื่อปี2015จำนวน4ีลำมูลค่า110ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือสนองละ2 7ล้านดอลลาร์สหรัฐ 996ล้านบานบาทเครื่องป็นที0ก็อยกาท่วกล้านบาทเดีว่าเป็นเงินบาทเทานี้เขาบอกเท่าไหรนะใส่เว้ได้รอ็นรืองบนล่เร่องนล่งเครื่องบิห่มเรื่เงหน่รื่อนนเสียงน้นลำหนักบรรทุกเปล่าเ4ร0กกิโลกนรืมอลำหนักสเงสุนหนักเมื่องบ้นเคบินล่ร่บินลเครื่องยนลำหน n e r เ l ร l e อง r ิ c F404 g e 1เ2 a ื t อ r b u น n i n g Turbofan บิหนึ่งเครื่องยนต์ แรงขับสูงสุดถึง17,000ื่นงขึ้นก็ออกไรเนาะมีไฟเนะาะความเร็วสูงสุดถงจุดาันเก่งดีเนาะนายวิศวกรเนี่ยต่อแบบเนาะต,ต่อชั่วโมงที่สัยปฏิบัติการ1,851กิโลเมตรทำเพดานบ,บิน14,630เมตรซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินที0 t h est, จำนวน14ลําล โซดอนเนียอัลฟาเสัญชาติฝรั่งเศสและเยอรมนีอัลฟา7เป็นเครื่องบินโจมตีเบาและเครื่องบินฝึกหัดที่ติดตั้งไอพ่นขั้นสูงเป็นการร่วมกันออกแบบและผลิตโดยแ u สโซเอเวชัน <c oughs> ของฝรั่งเศสและดอนเนีย <Alpha 7. S 1> พรุกทอยกาวเกอร์ของเยอรมนีการ <c oughs> อ้างราคาจัดซื้อของกองทัพไทยเมื่อปี2542เป็นจำนวน25ลำในวงเงิน 35,457,000ดอลลาร์ซารัตสนุนราคาเพียงลําละ1,418,000ดอลลาร์ซารัฐหรือ51,430,000บาทซึ่งเป็นราคาของเครื่องบินมือสองที่ขายให้กับกองทัพไทยถือเป็นดีลสุดคุ้มของกองทัพอากาศไทยเพราะมีการใช้งานมานานกว่าโอเคมาเชียจีนเลย25,500บาทพันธุ์เครื่องบินจังส <c oughs> ิว่าราคาไทยนะสุดมักเครื่องบิน7,500กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์สเนกมาเทอร์บูเมกาลาเซ็สองเครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละ2,980ปอนด์ทำความเร็วสูงสุด1,000กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีสายปฏิบัติการ2,940กิโลเมตรพร้อมถังเชื้อเพลิงสำรองทำเพดานบิน9,145เมตรโดยในตอนนี้กองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินอัลฟาเจ จำนวน18บแลำแต่ได้มีการอัพเกรดให้ทันสมัยแล้วอ,อันดับ3 n o นอคร F-5T HS Super t i g r i s สัญชาตสหรัฐอเมริกา F-5E เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทขนาดเบาความเร็วเหนือเสียงโดยครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวเอกของกองทัพอากาศสหรัฐแต่ในปัจจุบันสหรัฐไม่มีประจำการเครื่องบินรุ่นนี้อีก รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่ยังมีประจำการอยู่ก็ได้มีการจำกัดสถานะลงเป็นเพียงเครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้นแต่ก็ได้มีการปรับปรุงเพื่อให้เจ้า F 5 T H-Super Tigris มีความสามารถต่อสู้ในอากาศเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคที่4.5อย่าง F 16สามารถยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยกลางและนอกระยะสายตา ขนาดเดียวกันก็ยังเพิ่มโอกาสในการรอดจากการถูกยิงด้วยอาวุธนำวิถีได้อีกด้วยออกแบบและผลิตโดย Not ตครั p Corporation สำหรับรุ่น F5 Tiger II สนุนราคาเครื่องละ2ล้าน1,000แดอลลาร์สหรัฐหรือเก็ดสิ0 0าลแบาทตั้งแต่ปี1,962และ <70 S 1> เป็นราคาที่ขายต่อกง <400 S 1> างจังหัดสหรัฐน,น้ำหนักบรรทุกเปล่า4,292กิกิโลกรัมและน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 1 1ึ่งหมกิโลกรัมใส่เครื่องยนต์7ก็โอเคนะครับพี่น้องเนาะโอ้เห็นกับแบบตื่นตาตื่นใจดีพี่น้องเนาะอลังการราคาอ่าน่ายราคาเนี่ยบอกเลยด้วยว่าแต่อบรไรเนาะบรวยจริงเห็ดบรไรเนาะขาบรวยจริงคือประเทศไทยนี่เห็ดบรไรพี่น้องเนาะลำหนึ่งเจ็ดเจ็ดชิมหาราดบาทบางลำ